และปีนี้เราจะเพิ่มความสนุกในการ battle ด้วยสิ่งนี้
ขอบคุณอีกรอบนะเว้ย ที่ชวนกูมาคอปเตอร์ พี่หมอกด้วยนะครับ
พี่ต่างหากที่ต้องขอบคุณสกาย
ถึงจะเป็นช่วงเวลาสั้นๆ แต่ก็ดีใจนะ ที่ได้รู้จักทุกคน โอ้มานี่มา มานี่มา
โอ้โหงอแงเฉย
ไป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  กูหมายถึงมึงด้วยนะเว้ย ฉลาม
ไม่ต้องมาทำเซ้งกับกู แข่งเสร็จมึงกลับอเมริกาไปซะ หวังว่าเราจะไม่ต้องเจอกันอีก
เออ
และทีมที่ผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศเป็นทีมแรกครับ ได้แก่ First Academy เย้เย้เย้ และทีมที่ผ่านเป็นทีมที่สองนะครับ ได้แก่ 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 Max Academy ครับปีนี้ เย้ และตามธรรมเนียมสองทีมนี้เขาจะต้องเข้ามาทำการ battle กัน และปีนี้เราจะเพิ่มความสนุกในการ battle ด้วยสิ่งนี้ ว้าย Stage Battle start!